เสียงลมยามค่ำคลืบคลานผ่านหน้าต่างไม้ของบ้านทรงไทยเก่า เสียงจิ้งหรีดด้านนอกคล้ายกำลังสะท้อนจังหวะหัวใจของใครบางคนที่ซ่อนอยู่ในความมืด ในห้องเดียวกันนั้น เปลไม้สานไกวเบา ราวกับถูกแตะต้องด้วยมือที่มองไม่เห็น นั่นคือค่ำคืนแรกหลังเด็กชายคนหนึ่งลืมตาดูโลก และนั่นคือคืนที่แม่ซื้อของเขาปรากฏตัวครั้งแรกเช่นกัน บทที่หนึ่ง ผู้ติดตามตั้งแต่ลมหายใจแรก ชาวบ้านเชื่อมานานแล้วว่าทุกเด็กเกิดมาพร้อมแม่ซื้อ วิญญาณผู้หญิงที่ทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มครอง เด็กคนหนึ่งจะมีแม่ซื้อหนึ่งดวงเท่านั้น เหมือนเงาคู่ชีวิตที่ไม่มีใครได้เห็นตรงๆ ว่ากันว่าก่อนวิญญาณเด็กจะทุกส่งมายังโลกมนุษย์ ณห้วงว่างซึ่งมีแต่ความเงียบสนิท แม่ซื้อจะเป็นผู้พาเด็กเดินทางข้ามมายังแดนคนมีชีวิต ประตูนั้นมืดสนิทเหมือนผืนผ้าสีดำ แต่สำหรับแม่ซื้อมันคือเส้นทางที่เธอคุ้นเคยมานานนัก เมื่อเด็กถือกำเนิด เธอจะยืนอยู่ข้างเปลตั้งแต่คืนแรก เงาของเธอจะไม่เคยห่างแม้ยามเด็กหลับลึก จนไร้เสียงหายใจให้ฟัง บางคืนคุณแม่ที่เพิ่งคลอดมักจะรู้สึกว่าเหมือนมีคนยืนมองลูกของตนอยู่ แต่เมื่อหันกลับไปก็พบแต่ความว่างเปล่า ผู้เฒ่าผู้แก่จึงมักกล่าวว่า ไม่ต้องกลัวดอกลูกเอ๋ย นั่นเป็นเพื่อนเก่าของลูก ผู้มองตั้งแต่ลืมตาแรก บทที่สอง รูปลักษณ์ที่ต่างกันราวคนละยุค ไม่มีใครเห็นแม่ซื้อได้เต็มตา แต่มีคำบอกเล่าจากคนช่างฝัน คนมีญาณ และผู้ที่เคยเฉียดผ่านโลกวิญญาณมาบ้าง บางคนบอกว่าแม่ซื้อเป็นหญิงสูงโปร่ง ผมหยักยาวจนจรดพื้น ใส่ผ้าสิ้นลายเก่าที่ดูเหมือนถูกซักด้วยน้ำของแม่น้ำโบราณ บางคนพบว่าแม่ซื้อเป็นหญิงท้วม ใบหน้าใจดีเหมือนแม่ค้าในตลาดเช้า รูปลักษณ์ต่างกันมากก็จริง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเสมอ คือสายตาที่สว่างราวกับตะเกียงกลางวัดร้าง สายตาที่ทั้งอ่อนโยน และเฝ้าฟังโลกวิญญาณไม่ให้ใกล้เด็ก เพราะหน้าที่ของเธอไม่ใช่แค่ดูแล แต่เป็นผู้ยืนเฝ้าประตูระหว่างเด็กและสิ่งที่เด็กไม่ควรเห็น บทที่สาม สิ่งที่แม่ซื้อปกป้อง เด็กแรกเกิดเปราะบางนักไม่ใช่เพียงร่างกาย แต่จิตวิญญาณก็ใสเหมือนหยดน้ำค้าง ในความใสสะอาดนั้นเองทำให้บางอย่างในโลกอื่นมักถูกดึงดูดเข้ามา มีวิญญาณหลงทางที่ยังผูกพันกับโลกมนุษย์ มีเงาแห่งความเจ็บปวดที่ยังวนเวียน และมีตัวตนแปลกประหลาดที่ไม่ควรเอ่ยชื่อ ทั้งหมดต่างรู้ว่าเด็กคือประตูเล็กๆ ที่ทำให้พวกมันได้สัมผัสแสงอีกครั้ง แต่แม่ซื้อนั้นยืนอยู่ตรงกลางเสมอ เธอคือผู้ปิดประตู คือผู้กันไม่ให้เงาทั้งหลายเฉียดถึงเด็กแม้เพียงปลายลม บทที่ สี่ คืนหนึ่งที่หมู่บ้านริมทุ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีครอบครัวหนึ่งเพิ่งได้ลูกคนแรก คืนนั้น ฟ้าหม่นและลมแรงผิดปกติ เปลไม้สานไกวเองแม้ไม่มีใครแตะ แม่ของเด็กสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงเหมือนบางสิ่งกำลังขูดเบาๆได้พื้นบ้าน แรกเริ่ม เธอคิดว่าสุนัขหลงมา แต่พอฟังดีๆ เสียงนั้นยาวและชื้นเหมือนเล็บยาวลากไปบนไม้เปียก เธออุ้มลูกแนบอก หัวใจเต้นราวกับจะทะลุออกมา เมื่อมองไปที่เปล เธอเห็นมันค่อยๆ ขยับช้าๆ เบาเหมือนมีคนผลัก แต่ก่อนที่เธอจะกรีดร้อง ลมเย็นวูบหนึ่งก็ไหลเข้ามาเต็มห้อง เหมือนผู้มาเยือนที่ไม่ได้ใช้ประตู สายตาเธอมองผ่านเงาใต้บ้าน เหมือนเห็นเงาดำขยุ่มตัวคลานอยู่ตรงนั้น แต่เพียงกระพริบตาเดียว เงานั้นก็ถอย ราวกับถูกใครบางคนผลักออกไป ในความมืดเธอรู้สึกได้ถึงความอุ่นคล้ายมือผู้หญิงแตะไหล่ ปลอบใจ เหมือนบอกว่า อยู่กับลูกของเจ้าเถิด นางจะคอยดูแลเอง คืนต่อมา เด็กค่อยๆฟื้นจากอาการตัวร้อนที่หาสาเหตุไม่ได้ ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านพึมพำกันว่า แม่ซื้อได้ปัดเงาอันตรายออกไปแล้ว บทที่ ห้า ด้านที่มนุษย์ไม่เคยรู้ แม่ซื้อไม่ได้คอยเฝ้าเด็กอย่างสงบไปเสมอไป บางคืนเธอต้องต่อรองกับวิญญาณที่ยังไม่ยอมจากโลกไป บางคืนเธอต้องยืนคอยไม่ให้สิ่งที่เกลียดแสงลอดเข้ามาผ่านช่องในบ้าน บางคืน เธออาจต้องเผชิญเงาที่ไม่ใช่วิญญาณ แต่เป็นความทรงจำที่หลงเหลือจากคนตายมานานนับศตวรรษ แต่ไม่ว่าศัตรูนั้นจะเป็นอะไร เด็กคือสิ่งเดียวที่เธอปกป้อง ไม่ใช่ด้วยหน้าที่ ไม่ใช่เพราะถูกกำหนด แต่เพราะในโลกวิญญาณ แม่ซื้อเคยเป็นแม่มาก่อน แม้เรื่องราวของชีวิตเก่าถูกลืมไปเกือบทั้งหมด แต่ความรู้สึกผูกพันไม่เคยหาย บทที่ หก เมื่อเด็กเติบโต เมื่อเด็กย่างเข้าวัยสามขวบ แม่ซื้อจะค่อยๆถอยออกมา ไม่ใช่เพราะหมดหน้าที่ แต่เพราะเด็กเริ่มมีกำแพงของตัวเอง ความไร้เดียงสาเริ่มถูกปกป้องด้วยชื่อของตน ความกลัวเริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวเราะ และประตูระหว่างโลกทั้งสองค่อยๆ แคบลงจนไม่มีใครเดินผ่านได้อีกต่อไป บางคืนเด็กอาจเห็น ผู้หญิงใจดียืนอยู่ข้างประตู แต่พอหันไปอีกที เธอก็หายไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นดินหลังฝน ปะปนกับความอบอุ่นบางอย่างที่ไม่มีคำอธิบาย บทที่ เจ็ด เรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เฒ่าผู้แก่มักสรุปเรื่องนี้ไว้เสมอว่า วิญญาณที่อ่อนโยนที่สุดในโลกไม่ใช่บรรพบุรุษ ไม่ใช่ผีเรือน แต่เป็นแม่ซื้อ ผู้เดินทางจากโลกหนึ่งมาคอยกั้นความมืดให้เด็กตัวเล็กๆ ได้เติบโตอย่างปลอดภัย แม่ซื้ออาจไม่เคยเอ่ยคำใด แต่ทุกคืนที่เธอยืนอยู่ข้างเปล คือการบอกว่า โลกนี้ไม่ได้อันตรายอย่างที่เจ้าคิดหรอกนะ ตราบใดที่ยังมีคนเฝ้าอยู่